สวัสดีครับ พบกับอาจารย์เป้หลานปู่เหมือนเดิมนะครับ มา EP นี้นะครับ จะเป็น EP ที่เข้าสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ดวงแต่ละท่านในประจำวันเกิดนะครับ ดูเลยครับผม ครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยต้องบอกเลยครับว่า ดวงเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมี ส่วนที่เป็นปัญหานิดหน่อย นะครับ เพราะว่าในดวงเนี้ย จะมีเรื่องของ คนที่ ทำงานด้วยหรือว่าคนที่เราติดต่อประสานงานในวันจันทร์อาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการโดนโกงนะครับ โดนโกงหรือโดนแทงหลังหรือ มีการแบบว่าคิดไม่ดีไม่คิดไม่ซื่อกับคุณแล้วกัน เวลาคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามในวันจันทร์เนี่ยของชาววันจันทร์เนี่ย ต้องรอบคอบให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าชาววันจันทร์มีดวงมีเกณฑ์ที่จะอาจจะโดนคนอื่นโกงได้นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของจริงๆในดวงของชาววันจันทร์เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องทะเลาะกับ คนรอบข้างหรือคนใดก็ตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองนี่แหละครับ มันจะขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ถือว่าสำหรับชาววันจันทร์แล้วต้องตั้งสติให้ดี เพราะว่ามันจะมีเรื่องของสิ่งที่จะ ทำให้เราได้รับรู้บางอย่างของ เรื่องของการเงินหรือเรื่องของคนที่ คิดจะโกงเราหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาให้เห็นนะครับ หรือว่าคิดหรือเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ การลงทุนแล้วมันไม่ไปประสบความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาในสัปดาห์นี้ ดังนั้นชาววันจันทร์เนี่ย ต้อง มาหมั่นกรวดน้ำนะครับหมั่น ให้ทำบุญทำทานนะครับในส่วนของอาทิตย์สัปดาห์นี้ เพราะว่าถ้าคุณมีการกรวดน้ำแล้วมีการทำอะไรก็ตามที่ดีแล้วเนี่ยคุณจะส่งเสริมในตัวของดวงคุณให้ผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยพอสมควรสำหรับชาววันจันทร์นั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับคือชาววันจันทร์จะมีดวงของการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย ดังนั้นการทำเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำเพียงคนเดียวนะครับ อาจารย์ก็ สนับสนุน แต่ถ้าคุณมีหลายๆหุ้นหลายๆคนอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องคิดเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะมันจะมี ความดวงที่มันเหมือนกับว่าทำกับใครไม่ค่อยได้นะครับ มันทำแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะทรุดเหมือนกัน ดังนั้นในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ ต้องใช้สมาธินะครับ ใช้จิตที่มันเหมือนกับว่าเป็นกลางมากที่สุดนะครับ อย่าให้อารมณ์มันมาอยู่เหนือจิตของเรานะครับ เพราะไม่งั้นคุณก็จะ เหมือนกับ ไปใหญ่เลยอะครับคืออารมณ์ก็จะร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นชาววันจันทร์ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีครับต่อมาครับ ชาววันจันทร์เนี่ยถ้าเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจารย์มองดูว่า เป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่ป่วยหรือคนที่จะเหมือนกับว่าไม่สบายอยู่ดังนั้นชาววันจันทร์เนี่ยถ้าคุณป่วยหรือว่าคุณไม่สบายอยู่เนี่ยนะครับชาววันจันทร์จะได้รับการรักษาอย่างดีนะครับคือยาอะไรก็ตามที่เข้ามารักษาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ ชาววันจันทร์เนี่ยหายง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าในดวงเนี่ยเหมือนกับมีเทพเทวดาคอยรักษานะครับมีโอกาสดีครับขึ้นมาทำให้คุณได้รู้จักกับ เขาเรียกว่าอะไร หมอหรือว่า ยาบางอย่างที่ทำให้คุณหายได้ง่ายขึ้นบางทีสิ่งที่เป็นจังหวะต่างๆที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนจะหมดหวังแต่ ในดวงของชาววันจันทร์ในสัปดาห์นี้มีหวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายของคุณแน่นอนครับผมดังนั้นชาววันจันทร์เนี่ยจำเป็นจะต้องรักษา ดูแลสุขภาพเพิ่มเติมจากที่ผมเตือนไว้แล้วหรือว่าจากที่ผมได้ทำนายไว้ดังนั้นชาววันจันทร์ก็ควรจะหมั่นดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณสุขภาพดีนะครับต่อมาครับ ชาววันจันทร์มีดวงที่ เหมือนกับ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องอาจจะต้องไปติดต่อกับคนที่เหมือนกับว่าต้องเดินทางไปติดต่อการค้าการขายกับคนต่างถิ่นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับมันมีดวงชะตาที่คุณมี ที่จะไปหาเงินนะครับคุณ มีแหล่งเงินนั่นเองที่คุณกำลังจะวิ่งเข้าไปหาดังนั้น คุณลองมองให้ดีๆนะครับว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณมีพร้อมแล้วหรือยังถ้าคุณพร้อมคุณไปทำได้เลยแต่อาจารย์แนะนำว่าพยายามอย่าหุ้นนะครับทำอะไรตัดจบที่ตัวคุณเองคนเดียวและคุณรับผิดชอบตรงนี้จบคนเดียวมันจะดีที่สุดสำหรับชาววันจันทร์นะครับโอเคลากันไปก่อนเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากนะครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับคนที่มาจาก YouTube หรือว่า TikTok หรือว่ามาจาก Facebook นะครับ อาจารย์ก็มีหลายช่องทางนะครับ search ใน Google ก็จะเจอนะครับเป้หลานปู่เนี่ยแหละครับเจอหมดหลายๆแพลตฟอร์มนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะครับดวงชะตาของคุณวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับหรือว่าอยากจะดูดวงสดกับอาจารย์ส่วนตัวนะครับก็ติดต่อมานะครับที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับหรือ ถ้า จะช่วยสนับสนุนนะครับอาจารย์นะครับก็ เดี๋ยวจะมี QR code ขึ้นมาให้นะครับเพื่อสนับสนุนได้นะครับโดเนทได้ครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะได้นำเงินนะครับบางส่วนเนี่ยไปทำบุญอยู่แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาพัฒนาต่อให้กับช่องอาจารย์ไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ